เป็นได้มานี่เด้ออันทางนี้ตอบมายังเอกหันพร้อมกันเลย เออแล้วสวนเป็นไง ตอนไงก็เราต้องมาแล้วเมื่อว่าไปให้มันแบบเป็นธรรมชาติ โอเคไหมพี่ศักดิ์
เป็นได้มานี่ ลูกกาเป็นได้
มาหยังอีกมื้อนี้มาแล้วจะมามื้อแม่ก็สั่น
บ่ โอ้มื้อนี้จะเอาจักมัดอะมื้อนี้
สิเอาเบิดนี่ล่ะนี่
โอ้สตองเกอร์นี่มัน เฮ็ดให้โลกง่ายเนาะ
โอเคแล้วปอมาเอาแกยืนพูดให้นี่เป็น background นี่ครับสตองเกอร์ครับสตองเกอร์ปุ๋ยยังก่อถอนกล้าง่ายกว่าพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ยืนพูดก่อน
โอ้คือสิโลกาม่วนเนาะครับเนาะโอ้ยแดดก็บ่ฮ้อน
บ่มีแดดมื้อนี้
โอ้ยมันมีแดด
ครับยืนนี่ให้พระเจ้า
มัน ลกม่วนคัก
นี่ครับ
อันนาบ่
อันนาจะขายของเลยนี่
ขายของบ่
บอกราคาผม
ว่า
อันนี้แหละปุ๋ยสตองเกอร์นี่ครับสตองเกอร์ถอนกล้าง่ายนะครับนี่ กระสอบจักกิโลบ่สองบ่
สอง
2 โลจักบาท180บ่โอเค
นี่นะครับโอเค ครับนี่นะครับปุ๋ยสตองเกอร์ถอนกาง่าย ในราคา180 บาท
นี่ครับแบบปุ๋ยสตองเกอร์ถอนกล้าง่าย
ดินหลวมมันได้ดินหลวมนำ
ผู้การสักเราออกเป็นร้อยคลิปเรายังไม่ได้จักบาทค่าตัวนะ เรายังมาเสียเราเขาให้พวกคุณแม่อีกย้ำแรง เงินเราอย่างนี้นั่นน่ะ เราสปอร์ตก็ยังไงตัว
นี่ครับปุ๋ยสตองเกอร์ถอนกาง่ายบ่ขาดหัวโกนนะครับบ่ขาดหัวโกน เคลื่อนง่ายกล้าติดปักดำติดไว้เขียวนะครับบ่ช้ำสตองเกอร์ ตราเพชรดำ สตองเกอร์ถอนกาง่าย
เฮ้ย
มีเสียงแสกด้วย มีเสียงแสกด้วย
กูแกล้งเจ้าขำเลย
ถูกป่ะตองเกิดกลางง่ายนะ
ทำไม
คนละเวอร์ชัน
เอา สตองเกอร์ถอนกาง่าย
โอเคไปเราได้คลิปแล้ว
ได้คลิป ฮะ
เลย
เฮ้ย
เสือ
สตองเกอร์เขาง่ายเส้นดำ
การแล้วหัวขวัญอยู่
ตายตายคือเดี๋ยวออกกล้องดูแท้ช่วงนี้ถอนกาไง
ผู้ดูแลคนเมา ไล่คุงผู้ดูแลคนเมา
ไล่คุงผู้ดูแลคนเมา
ช่วงนี้คือออกอันออกถอนกาง่ายดูแท้ โอ้ยคักคักคัก